เมื่อก่อนผมก็ใช้เคมีครับทำผักโดยที่ใช้เคมีปกติของเราที่เราใช้ เราก็มีปัญหาเคมีสะสมในร่างกายที่มากขึ้น ความรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ย ไม่ค่อยแข็งแรง ทำให้สุขภาพอ่อนแอลง ผมมองว่าต้องเลิกทำ ผักที่ใช้สารเคมี แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน มีโอกาสที่ทางศูนย์รับสมัครสมาชิก ผมก็ให้แม่ไปสมัคร แล้วก็เข้าร่วมกับโครงการกับศูนย์ครับ คือจำหน่ายหลักๆก็คือส่งในศูนย์จักรพันธ์นะครับ แล้วก็มีเกษตรกรบางรายก็หรือว่าผู้ที่ต้องการเนี่ยก็มาซื้อในสวนเลย ก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณครับที่กรมสมเด็จท่านทรงมีพระเมตตาต่อ เกษตรกรประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด พระองค์ทรงเป็นผู้ให้โอกาส ถ้าผมไม่ได้รับโอกาส ผมก็คงไม่มีวันที่จะเลิกใช้สารเคมี แล้วก็ที่จะต้องมีรายได้ที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ในวันนี้ ผมปฏิญาณในใจว่าจะรักษาโอกาสนั้นไว้ ให้ดีที่สุด
ในการช่วยเหลือราษฎรในยามเกิดภัยพิบัตินะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่านมีรับสั่งว่าให้ช่วยเหลือราษฎรตามที่เขาเดือดร้อนการหาปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์ผัก พันธุ์ปลาพันธุ์เป็ดพันธุ์ไก่ เราผลิตเมล็ดพันธุ์ผักสำหรับพระราชทานพื้นที่ภัยพิบัติและราษฎรที่ให้ความสนใจและขอรับพระราชทานมาเป็นหลักครับ ที่สำคัญที่สุด ก็คือว่าเมล็ดพันธุ์ทุกชนิด ที่พระราชทานไปสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปลูกต่อได้
ได้มีบุญวาสนาได้ป้าโครงการของศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิริที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ชื่อเสียงในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ที่ศูนย์เปิ้นเอามาเอื้อเฮือปะซอเนี่ยมันดีก็เลยมีแต่ผู้คนเดินเข้ามาหาปะซอเขาก็สามารถแบ่งปันให้เปิ้นไปแบบขยายพันธุ์ขยายสืบสานกันต่อไปอ่ะ หลังจากพระองค์ท่านที่เสด็จเข้ามาเนี่ย มันเหมือนเปิดประตูเมืองแล้วก็ล้างความสะอาดให้หมู่บ้านเมืองหลวง ที่นี่ก็ร่วมกันตึงปลูกตึงทำเมล็ดพันธุ์นี่ก็ทำควบคู่กันไปตอนนี้ก็กลายเป็นหมู่บ้านจากหน้ามือเป็นหลังมือ
คือโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนี่ก็เป็นโครงการในพระดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่อยากให้ราษฎรเนี่ย ปลูกผักปลอดภัยกินเองนะ ตอนนี้เราขยายอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะโรงพยาบาลโดยการที่ขอเข้าร่วมโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองแล้วขอพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักลงไป
ด้วยพระวิสัยทัศน์พระเมตตาที่มีต่อราษฎรในทั่วทุกภูมิภาค สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จึงพระราชดำริให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง 6 แห่ง ทำหน้าที่เป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์พืช และเก็บสำรองช่วยเหลือราษฎร และใช้ในยามวิกฤต เพื่อให้ราษฎรมีความมั่นคงด้านอาหาร มีรายได้ และพึ่งพาตนเองได้ โดยสำนักงานกปร.และศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริ จัดทำโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์พืช เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร โดยผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว เมล็ดพันธุ์ถั่ว ธัญพืชต่างๆ และเมล็ดพันธุ์ผักชนิดต่างๆ อาทิ พริก กระเจี๊ยบ ฟักทอง มะเขือ แจกจ่ายให้กับราษฎรในรูปแบบต่างๆ นอกจากนี้ยังได้นำระบบเทคโนโลยีดิจิทัล มาสนับสนุนการบริหารจัดการ จัดระบบข้อมูล จำนวนเมล็ดพันธุ์ วางแผนการผลิตและการแจกจ่าย รวมทั้งระบบการติดตามผลการเพาะปลูก เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามพระราชดำริ ในการเตรียมพร้อมปัจจัยการผลิต เพื่อไม่ให้ราษฎรต้องประสบปัญหาขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่จะสร้างความมั่นคงด้านอาหาร และสร้างความมั่นคงให้แก่ประเทศชาติ สืบไป